ครับสวัสดีครับผมนายสมพงษ์อ้นชาวนาประธานศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหรือว่าสอชตนะครับของตำบลนครป่าหมากศูนย์ประสานงานของเรานะครับได้มีการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายนะโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการซึ่งมาจากผู้นำชุมชนและส่วนใหญ่นะเข้ามาเป็นคณะกรรมการสาเหตุก็คือผู้นำสามารถบริหารจัดการหรือว่ามีอำนาจในการสั่งการนะครับกับกลุ่มต่างๆหรือสมาชิกที่อยู่ในชุมชนเรามีการประชุมนะครับคณะกรรมการกันทุกเดือนนะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการซึ่งมีการกำหนดระเบียบนะฮะข้อบังคับมีการประชุมให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนในตำบลนะซึ่งเราได้บริหารจัดการกันอย่างเข้มแข็งเพื่อให้เกิดนะครับประโยชน์สูงสุดของคนในชุมชนก็คือเรามีการวางแผนในเรื่องของการจัดการนะครับโครงการต่างๆซึ่งเราได้คัดสรรนะครับมาจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากกลุ่มต่างๆในชุมชนของเรานะครับเพราะว่ามีการบริหารจัดการที่เหมือนกับว่าเป็นการพึ่งพาตนเองกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะกลุ่มที่เราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งนะครับในการบริหารจัดการส่วนสมาชิกนะครับที่เข้ามาเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสัมมาชีพนะครับในการประกอบอาชีพกิจกรรมเสริมเพื่อให้เกิดรายได้ในชุมชนมีประเภทกลุ่มออมทรัพย์นะครับที่อยู่ในชุมชนโดยทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีกันอยู่แล้วนะยกตัวอย่างเช่นกองทุนหมู่บ้านแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ในหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่มีอยู่ในชุมชนต่างๆดึงเข้ามาเป็นเครือข่ายของตำบลนครป่าหมากนะครับซึ่ง สมาชิกก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะในเรื่องของการจัดการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งมันก็เป็นที่มานะครับสำหรับสมาชิกหรือว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะได้รับผลประโยชน์ลดหลั่นตามๆกันไปก็คือคนที่ทำก็จะได้เยอะหน่อยนะคนที่เป็นสมาชิกที่ร่วมหุ้นนะครับก็จะได้ผลประโยชน์รองๆกันลงไปยกตัวอย่างนะฮะกลุ่มที่มีในชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆทุกกลุ่มเลยนะครับที่เกิดขึ้นนะมันก็มีรูปแบบการบริหารจัดการมีคณะกรรมการที่ชัดเจนคนที่ทำงานนะครับก็คือกลุ่มทุกกลุ่มแน่นอนนะครับมันจะเข้ามาทำงานไม่เหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีการจัดสรรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยที่แตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นนะครับคนที่เข้ามาทำงานนะครับเรามีกองทุนหรือว่ามีทุนให้1ก้อนคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกก็ต้องมีการระดมเป็นหุ้นกันเข้ามาแล้วแต่ว่าใครจะเข้ามาหุ้นมากหุ้นน้อยส่วนคนที่ทำนะครับก็จะได้รับการจัดสรรผลประโยชน์อีกส่วนหนึ่งซึ่งคนทำก็จะต้องได้อยู่แล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเมื่อมันได้มานะครับเราก็จะมาจัดสรรกันเป็น เหมือนกับว่าแบ่งปันกันตามหุ้นไปนะครับการดำเนินงานของศูนย์สอชต.ในการขับเคลื่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะอันนี้นะครับมองเห็นเป็นรูปธรรมก็คือเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับด้านปศุสัตว์ด้านประมงด้านของการเกษตรนะเราก็มีครบอยู่แล้วการดำเนินงานโดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เนี่ยทุกหมู่บ้านนะฮะก็มีการขับเคลื่อนกันอย่างชัดเจนแล้วอันนี้ก็เห็นประโยชน์อย่างชัดเจนคือได้รับประโยชน์นะครับครัวเรือนนะครับเกิดมีความสุขมีความยั่งยืนนะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วครับเรื่องของไวรัสโคโรนานะที่เข้ามาเป็นปัญหาของคนทั่วไปทั้งทั่วโลกนะครับแต่ว่าในชุมชนในตำบลของเราเนี่ยนะครับเรามีการขับเคลื่อนเกี่ยวเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เนี่ยส่วนของการความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะปิดบ้านอยู่เป็นแรมปีเราก็สามารถอยู่กันได้นะฮะส่วนบทบาทนะครับการ สนับสนุนนะครับหรือว่ากิจกรรมดำเนินการสามสร้างเนี่ยนะครับเราก็มีการดำเนินกิจกรรมนะครับคืออย่างที่ผมพูดไปครับในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะไม่ต้องห่วงในเรื่องนั้นเนี่ยเราสามารถอยู่กันได้นะครับแล้วก็ทำรายได้ให้เป็นอย่างดีกิจกรรมนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะก็คือ ทุกหมู่บ้านนะครับทั้งตำบลนะเราก็มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลกำจัดขยะต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในการพัฒนาและทำให้หมู่บ้านเกิดความสะอาดนะครับเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยอันนี้เราขับเคลื่อนอย่างชัดเจนครับส่วนในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับทางสังคมนะอันนี้ก็ถือว่าเราได้มีการจัดการบริหารจัดการกันเป็นอย่างดียกตัวอย่างนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะของทรัพย์สินนะครับหรือว่าการลักเล็กขโมยน้อยในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะเรามีการจัดตั้งเวรยามมีสายตรวจออกคอยดูแลโดยเฉพาะนะครับผู้นำนะฮะก็ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่นะครับของโรงพักก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่เราจะออกคอยตรวจตานะครับมีการเฝ้าระวังเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นในชุมชนนะเอาเป็นว่าให้ควบคุมทุกด้านเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแก้ไขยากนะเพราะนั้นเราจะได้เน้นในเรื่องของการป้องกันนะครับมากกว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารไม่ว่าเรื่องของ ความสะอาดต่างๆนะโดยเฉพาะการดูแลเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่เฉพาะภายในตำบลนะครับเราก็มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกันระดับอำเภอระดับจังหวัดนะเราก็มีการสื่อสารกันเราก็มีการวางมาตรการนะครับขับเคลื่อนกันระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับคือทุกปัญหานะครับเราพยายามที่จะ ช่วยกันดูแลป้องกัน แล้วก็วางแผนแนวทางที่จะแก้ไขนะครับเพื่อให้มันลุล่วงไปในทางที่ดีนะก็อันนี้ก็คือการบริหารจัดการนะครับของกลุ่มเราในตำบลนครป่าหมากครับ ครับในส่วนของการเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน หรือว่ามชชนะครับในตำบลเรานะก็คือเรามีการดำเนินกิจกรรมควบคู่นะครับกับองค์การพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะเราจะมีพนากรนะครับลงมาขับเคลื่อนกับเราตั้งแต่เริ่มดำเนินการมานะครับก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วส่วนตัวนะขอเข้าเน้นส่วนตัวหน่อยนะครับก็คือเข้ามาสู่มาตรฐานนี้นะครับจริงๆยังไม่ได้ผ่านก็คือตั้งแต่ปี 2548 นะฮะซึ่งเรามีการขับเคลื่อนนะครับกันมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะฮะระดับหมู่บ้านระดับตำบลนะครับแล้วก็ระดับอำเภอก็ทำให้เราเข้ามาสู่มาตรฐานนะครับหรือว่าผ่านมาตรฐานรับรองเนี่ยมชชเนี่ยนะครับก็เมื่อปีพ.ศ. 2561 นะครับซึ่งเข้ามาสู่มาตรฐานอย่างมั่นคงนะครับก็คือเราได้รับมาตรฐานตัวนี้มาแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับเราดีขึ้นมาตามลำดับจนถึงปัจจุบันครับ